มาถึงแล้วค่ะแคทคาเฟ่นะคะอยู่ที่อ่าจังหวัดราชบุรีนะคะวันนี้เราพาเด็กๆมาเที่ยวแคทคาเฟ่กันนะคะไหน,ไหนแมวอยู่ตรงไหนบ้างนะนี่ว่าเป็นแมวนี่นะเด็กน้อยก็ใช้ที่กิมจิเอาเขาดูในนี้ดูสิว่บ เมื่อกี้ไม่แน่ใจไม่มีป้ายหน้าร้านมานอนอยู่ข้างล่างนี่เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอาของกินก่อนแล้วค่อยขึ้นไปดีไหมพี่เขาจะได้ไม่ต้องขึ้นไปเสร์ฟแหนบไหนไหนไหนไปเข้าไปหามันไหมเข้าไปหามแหนบไหมเหนวเยอะแยะเลยค่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรคะเนี่ยกล้วยค่ะนมหันมานอนเร็วเยี่ยม นกันนะคะร้านมีสองชั้นค่อยๆข,ขึ้นนะลูกค่อยๆข,ขึ้นโอ้มันจะกระโดดเลยเก็บขึ้นไปค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นล้วพ้ด้วยนั้ยไตัวีสาวมีขนมให้ด้วยขนมแมว ทงอ,อันเนี้ยอขตัวนี้อันนี้อะครัอันนี้เนี่ยหมถือดีกว่านนถือตรงปลายคอยดีไว้แล้วเดี๋ยวแม่มันจะกินเองเที่บ้านไม่ได้เลี้ยงสัตว์นะเล่นกับสัตว์ไบค่อยเป็นกันไม่เป็นไรคร่ะก็ไว้แต่ว่าไว้บอกให้หลานๆจะเป็นที่บ้านไม่ได้เลี้ยงก็คอ,คอยสอนอะไรอย่างี้ค่ะพี่สาวบ,บอกอยากให้ไปเปิดที่กรุงเทพบอกว่าต้องให้เยอหละ หรือบางทีก็ต้องเอาแมวกลับไปด้วยลันหลานเลี้ยงขอเรี้ยวให้พี่ดูอื่นมาตัวนี้นะจังแมวเยอะไหมลูกเกมทำเขาตกใจเมื่อกี้เห็นไหมเขาวิ่งหนีเลยเบาๆ อร่อยไหมเกมถามันจิอะไรนะเฮ้ยจริงอะอรีเล้ยใกล้ๆกลัวชอบนะเ,เ,เอาแล้วเวลาจะหมดแล้วทำไงคะเหอนไนหมจะหมดหมูก็เอามา ไอตัวเนี้ยครัใถ่วิดีโอเดี๋ยวเอาไปลง youtube นะคะเอาไปลง y o u t u b e นะคะโฆนณาล้านให้นิดนึงค่ะว้าวเถาเา่ให้เหรมากินขาชอบค่ะคาะชอบเมนยากินเท้กินนี่เีื่อ เดยกแมวมากดเด็กแมวหมดแล้วหมดแล้วเฮ้ยมาลุ้มเฮ้ยเด็กไหนดิน,นี่ค่ะเราแฟกับกกโก้ที่เราสั่งมาแล้วน,น่าอ่อยไหมคะ่อ,นนอ,อยตลอดอน,น่าอ่อยตลอดนะกินแจ๊บๆด้วยนี่กินไปเล่นแมวไป ไปเล่นแมวไป <ija. drag S 3> ไแต่งให้พี่เกมกินมั้งแ้ินมัอร่รอยป้าเกมอร่อยครับร่อยครับเอาเดินอแมวดีกว่าเอามารอแมวดีกว่าเอานี้นนนนนาม,มาต้าอง โกโก้ของหนูโกโก้ไม่ใช่กาแฟนะของแม่หนูกินไม่ได้นะรูกของแม่เป็นกาแฟค่ะ มันขอที่ไหนมันไม่ได้ขอซะหน่อยเกมมันอิ่มแล้วมันล้างหน้าแล้วลูกอือมันอิ่มแล้วแต่ก็นิี้กินเหรออือแ็้งล้ว Cái gì?、Okay.